สวัสดีครับทุกคนวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nick pakderattanamit นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็Playtogether update นะ วันนี้ก็ มีหนังเข้ามานะครับ มีหนังเข้ามานะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปทำภารกิจก่อนนะ เมื่อกี้นี่ภารกิจมานะ ผมไปแตะตรงนั้นพอดีแล้วก็เป็นภารกิจด้วยครับ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันครับ วันนี้โรงหนังวันนี้หนังเข้ามานะ เดี๋ยวเราไปดูหนังหลังจากทำภารกิจนี้นะ ต่อไปไปที่พนักงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ใน ไกอาไอซ์แลนด์ครับ ไอซ์แลนด์พูดผิดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ อ้าวทำไมมันส่งไม่ได้อะ อ๋อ นี่มาแล้ว ต่อไปไปหากีตาร์แมนครับ กีตาร์แมน โอเค หมดแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูหนังกันครับ หนังโยอะไรเนี่ยเลยครับ หรือว่าถ้าไม่อ่านชื่อไม่ออกก็ควรจะบอก ควรจะอ่านว่าโยไค <laughs> โอนะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ภาพผมก็อาจจะกระตุกนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ โอ้โห ได้ของรางวัล ได้เป็น Yes Like Stick น่าจะเป็นหนังเกาหลีครับ โคริสนะ แล้วก็ได้อีก 100 star ครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูหนังกันครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในข้างในเลยนะครับ นี่ครับมาถึงเรียบร้อยนะครับโรงหนัง โอเคครับ เราเข้าไปข้างในเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ในข้างในโรงหนังนี่คือ มันจะเป็นยังไงบ้าง หนังเขาจะออกฉายแบบ ของจริงหรือเปล่านะ โอ้โห เป็นเพลงครับผม อ๋อ ข้างในเป็นอย่างนี้
우리가 숲을 지킵니다. Reforest regenerates.
เป็นเพลงนี่เอง นะครับ เป็น Plant Our Planet Concert ครับ ของเกาหลี ของ K-pop ด้วยนะ โอ้เป็นของเกาหลีครับ โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างบนกันดีกว่าครับ เกือบออกแล้วเมื่อกี้ นี่ตรงนี้ก็เป็นทางออก
Reforest regenerates.
นี่ครับ Plant our Planet Concert Reforest อะไรอะ Regenerate นะครับ นะ นี่ของวง Koreaz นะ Plant Our Planet ครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Regenerates.